พื้นที่ว่างนะคะเนี่ยตรงเนี้ย เราจะเอากาบหอยนะคะเนี่ยกาบหอย ปลูก เพราะว่ากาบหอยเขาจะแตกง่าย แล้วใบหนึ่งเขาจะเป็นสองสีนะคะเขาจะมีสีเขียวกับสีม่วง ส่วนตามในตะกร้าน่ะเราก็จะใส่พวกว่านนะคะพวกลิ้นมังกร ส่วนที่เหลือ เราจะใส่ที่เหลือที่เป็นที่ว่างเปล่านะคะเราจะปลูกกาบหอยนะคะ นี่ค่ะนี่นะคะกาบหอย ถ้าปลูกแล้วเขางอกหรือว่าเต็มแปลงนะคะ เขาจะสวยเลยค่ะ เนี่ยเขาจะแบบสวยๆแบบนี้เลย อันนี้ เนี่ยเราก็ มีคนสวนนะคะ บังเอิญก็น้าสาวเรานี่แหละค่ะ ให้แกมาช่วยปลูก เพราะช่วงนี้เราก็เป็นคนถ่าย ช่วงนี้เราเป็นคนถ่ายนะคะก็แบบพักเหนื่อย ช่วงนี้ยังไม่กล้าเหนื่อยมากค่ะ กลัวจะกลับมาเป็นอีก ก็เลยให้น้าแกมาช่วยเพราะว่าจะปีใหม่แล้ว เดี๋ยวถ้าปลูก เต็มแปลงแล้วเรา จะมาถ่ายเพื่อนๆดูอีกครั้งนะคะตอนนี้ก็ขออนุญาตเพื่อนๆปลูกก่อนค่ะ
มาอัปเดต ต้นกาบหอยนะคะ ที่ให้น้าเขาปลูก เนี่ยเขาเริ่มแตกแล้วค่ะ เริ่มแตกยอดเริ่มตั้งแล้วค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะขึ้นแบบหนาแบบนี้เลยค่ะเนี่ย เขาจะขึ้น เขาจะหนาแบบนี้ให้เราเลย เขาจะขึ้นเยอะเลยค่ะเราไม่ต้องไปหาพันธุ์ที่ไหนค่ะ คือปลูกครั้งเดียวก็ มีให้เราได้ตลอด เราไม่ต้องไปหาซื้อพันธุ์ เขาเริ่มตั้งแล้วนะคะยอดเขา แถวนี้ก็เริ่มแบบว่าแตกแล้วค่ะ ต้นกาบหอยก็ใช้ยอดปลูกได้ง่ายๆปลูกแบบ ปักชำนี่แหละค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและกดติดตามกันค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ